สวัสดีค่ะ พนมรุ้ง กินอย่างเชฟอร่อยอย่างเชฟ วันนี้อยู่กับเชฟแบม พัตรพิมลเจ้าของโต๊ะจีนสมเกียรติโภชนา ซึ่งเมนูที่เราจะทำในวันนี้เป็นหนึ่งในเมนูยอดนิยมที่เสิร์ฟบนโต๊ะจีนค่ะ นั่นก็คือซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนเยื่อไผ่ ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบวันนี้นะคะก็คือซี่โครงหมูนะคะ เห็ดหอมค่ะ เก๋ากี้นะคะ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งตระกูลเบอร์รี่มีรสชาติเปรี้ยวค่ะ บัวซัวค่ะ เป็นสมุนไพรจีนมีรสชาติหวานค่ะ แล้วก็จะมีกระเทียม แล้วก็เยื่อไผ่ เยื่อไผ่เป็นเห็ดชนิดหนึ่งที่มันคล้ายๆเยื่อไผ่ เราจึงเรียกมันว่าเยื่อไผ่ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็พริกไทยค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตั้งน้ำเพื่อที่จะลวกซี่โครงค่ะ เนื่องจากซี่โครงนะคะ มีเลือดมีความคาวนะคะ เราจึงนำมาลวกล้างคาวล้างเลือดก่อน น้ำซุปเราจะได้ใสเวลาเอาไปตุ๋น พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ซี่โครงลงไปเลยค่ะ ตอนลวกนะคะ ก็จะเห็นของเสียนะคะ เป็นฟองออกมาอย่างนี้นะคะ ก็คือของที่ทำให้มีกลิ่นคาว แล้วก็เป็นคราบเลือดคราบอะไรของหมูอะค่ะ เราต้องมาทำความสะอาดโดยการลวกก่อนนะคะ ลวกให้พอสุกไม่ต้องสุกมากนะคะ เพราะว่าแค่ล้างเลือดล้างความคาวอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตุ๋นให้มันสุกให้มันนุ่มอีกทีค่ะ อันนี้พอเราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำกระดูกหมูของเรานะคะ พักไว้ก่อนค่ะ พักหมูไว้ก่อนนะคะ เราก็จะมาทำน้ำซุปกันค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่วัตถุดิบลงไปตุ๋นค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเอากระดูกหมูนะคะ ที่เราลวกไว้ใส่ลงไปตุ๋นค่ะ แล้วเราก็มาเบาไฟลงเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วเราก็ตุ๋นไว้ให้ครบ1ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้หมูของเราก็ตุ๋นครบ1ชั่วโมงนะคะ เราก็จะเอาหมูขึ้นมาพักนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเอาวัตถุดิบของเรานะคะ ใส่ลงไปในชามนะคะ เพื่อที่จะเอาไปนึ่งค่ะ ใส่เยื่อไผ่ลงไปค่ะ ใส่เกากี้ลงไปค่ะ ใส่หอมลงไปเลยค่ะ ใส่ห่วยซัวลงไปค่ะ ใส่กระเทียมค่ะ อันดับต่อไปนะคะ ก็เป็นซี่โครงค่ะ ที่เราตุ๋นไว้ค่ะ สุดท้ายนะคะ เราจะเติมน้ำซุปที่เราปรุงไว้ จากนั้นนะคะ เราจะเอาไปแรปค่ะ เพื่อเอาไปนึ่งค่ะ แรปเสร็จแล้วนะคะ ก็จะลงหม้อนึ่งเลยค่ะ ที่เรานำมานึ่งนะคะ เพื่อที่จะชูวัตถุดิบของยาจีนนะคะ ให้มีกลิ่นหอมและรสชาติออกค่ะ และวัตถุดิบตรงนี้นะคะ มันจะไม่เละค่ะ เราจะนึ่งทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้ผ่านไป 30 นาทีแล้วนะคะ พอครบ 30 นาทีแล้วเรามาปิดไฟกันค่ะ อันนี้นะคะ ได้ที่แล้วนะคะ สามารถรับประทานได้แล้วค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูวันนี้ซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนเยื่อไผ่ค่ะ เมนูน่ารับประทานขนาดนี้ก็ต้องทานกับข้าวสวยร้อนๆ และข้าวที่เราจะรับประทานในวันนี้นะคะ ก็คือพนมรุ้งข้าวหอมคัดพิเศษค่ะ เป็นข้าวที่มีส่วนผสมของข้าวหอมมะลิ และข้าวขาวชั้นดี ในอัตราส่วน 30% ต่อ 70% ข้าวหอมมะลิมีคุณสมบัติหอมนุ่มเหนียว ส่วนข้าวขาวร่วนหุงขึ้นหม้อ เมื่อนำมาผสมกันด้วยเทคโนโลยีการผสมที่ทันสมัยของพนมรุ้งทำให้ได้ข้าวหอมที่เมื่อหุงสุกแล้วจะขึ้นหม้อและหอมนุ่มพอเหมาะน่ารับประทาน เหมาะมากๆเลยนะคะ กับเมนูในวันนี้ค่ะ เมนูนี้นะคะทำไม่ยากเลยค่ะ สามารถเอาไปลองทำได้ที่บ้านนะคะ หรือถ้าใครยังคิดไม่ออกนะคะ ว่าจะทำเมนูอะไรนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจพนมรุ้งไลฟ์ก็จะมีเมนูให้เลือกทำมากมายค่ะ วันนี้พนมรุ้งกินอย่างเชฟอร่อยอย่างเชฟ หมดเวลาลงแล้วเชฟแบมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ